ถ่ายข้างหน้าหน่อยบุ๊ วันนั้นพระอาจารย์เขามาพรมน้ำมนต์ให้นั่นแหละ อันนี้ว่าวันนี้ก็ไม่อยู่ในเชียงใหม่
อันนี้เชื่อมแล้ว
โอ้เอาน้ำมนต์ยกน้ำมนต์ไปพรมให้แม่เขาพรมน้ำมนต์ให้ด้วย ไปพรมเสาเอกเสาโทนะคะ
ผมได้
ต้องวางไว้
เอาลองใส่แบบ ชัยโยได้ไหม
ฟังที่จะไม่ไหวนะฟังหัวจะไม่ไหว
เอาโห
เดี๋ยวให้น้องเขาจับก่อนตอนนี้ให้น้องเขาจับก่อน
สองบ้านลงไป
ที่มีชัย
โชคดีมีชัยชัยโยชัยโย
ชัยโย
โยโย โชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวย
ไม้ค้ำ
อันนี้นะนี่
ทำเลยสองอย่างเลย
นี่สองคน
ปล่อยเลยโอ้
ถือแค่นี้ก็ถือไม่ไหวแล้วไอ้ยาถือ
ทีมก็มี นู่นนู่นนู่นทีมมัน
อันนี้มันแน่นแล้ว
อีกเสาหนึงอ่ะ
นู่นไปหาไม้
ไม้ไม่มีหรอ
เอามาเรื่อยๆก็ได้
ดูไม้ดูอะไร
ไม้ไม้
เอาไม่เนี่ย อันนี้ไว้กันนี้เถอะ
บิดหน้านี่นะ
อันนี้เดี๋ยวเขาช่าง
โอ้
ตัวก็ไม่เล็กนะเราเอาไป นี่นี่ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย เก่งมากแม่
ฝั่งนู้น
ไม่ลูก
จับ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 อ่ะ เอาร้องเลยโอ้แล้ว
ชัยโย ชัยโย ชัยโยอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย โชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย
มันลงไปดิ
ประคองประคอง
บางคนมัดได้เลยนะ
เดี๋ยวบางคนมันสิไปทางใดนะเอาคำไปสิเป็น ว่าอยากมันบ่ถือทางมันนี่
บ่ถือทางครับ
เออ
คอยนี้ไปบ่ถือ
บ่ถือทางเดี๋ยวมัดลงไปที่นี่
ค่ะฮัลโหลค่ะ9:30ก็ได้เอาออกมาได้เลยโหลดได้เลยโหลดได้เลย พร้อมแล้ว2 คิวครึ่ง ใช่ใช่ออกโหลดได้เลยโหลดได้เลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ7-2ถูกต้อง แล้วมีรอบบ่ายอีก4 คิวเนาะรอบบ่ายเนาะ ฮัลโหล
เราจะเอากรอบแว่นเพย์บอยใน
จะออกมาแล้ว
รถฟอร์จูเนอร์ กันเดี๋ยว
ใจพี่พอเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงช่องที่เก็บแว่น
อ๋อ
มันอยู่ป่ะ
อยู่ไหนวะไม่ใช่ให้ใครไปแล้วเหรอตอนนั้นที่ทำเป็นกรอบ
ไม่ได้ให้
ที่ทำเป็นแว่นดำ
เพราะ